คุณผู้ชมคะมาติดตามสถานการณ์ตลาดรถกันอย่างต่อเนื่องค่ะอย่างที่เราได้รายงานอัปเดตไปเรื่อยๆว่าคือตอนนี้เนี่ยตลาดรถมือสองที่นำเข้าสู่ลานประมูลเยอะมากๆจริงๆนะคะ
อืม ครับใช่รถเยอะอืม
แล้วก็ระยะหลังเรื่องของการไฟแนนซ์เนี่ยเขาก็ปล่อยให้กู้มากกู้ยากยิ่งขึ้น
ครับ คือหนี้เสียเยอะขึ้น ไฟแนนซ์ก็ปล่อยยากขึ้นอะ
ใช่อะมันก็ส่งผลกระทบมาถึงธุรกิจเหล่านี้นะคะโดยล่าสุดค่ะคุณพิชิตจันทรเสรีกุลกรรมการผู้จัดการบริษัทกรุงไทยคาร์เรนท์
ใช่ไหมอืม
แอนด์ลิสจำกัดมหาชนก็พูดถึงอุตสาหกรรม รถยนต์มือสองปีที่แล้วนะคะบอกซบเซาลงโดยเฉพาะช่วง สองสาม เดือนสุดท้ายของปี ซบเซาจริงๆเพราะว่ารถยนต์มือสองเข้าสู่ตลาดเยอะจากรถที่ถูกยึดจากไฟแนนซ์ราคาประมูลราคาขายทุกอย่างมันตกลงไปด้วยขณะที่สถาบันการเงินเข้มงวดกับการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นก็จะกระทบกับผู้ประกอบการรายย่อยปรับตัวกันไม่ทัน
อืม
ส่วนภาพรวมตลาดรถเช่าปีที่ผ่านมาเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาทนี่คือหดตัวลงนะคะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
จากปีก่อนถึงแม้จะมีการ เช่าระยะสั้นซึ่งนี่คืออานิสงส์แล้วเนื่องจากการท่องเที่ยวเริ่มกลับมาแต่การเช่าระยะยาวไม่ค่อยจะมีค่ะโดยเฉพาะลูกค้ากลุ่มโลจิสติกตรงนี้หดตัวลง
อา อืม ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีกลุ่มที่ไม่ฟื้นจากโควิดค่ะองค์กรต่างๆต้องลดต้นทุนเปลี่ยนจากรถเช่าเป็นการใช้รถร่วมแล้วก็ยังมีกลุ่มที่ยังไม่ฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า อย่างที่บอกที่ตัดสินใจยังไม่ใช้รถเหมือนกันนะคะ
ครับ